เราไปดูข้อความบนทวิตเตอร์ของสถานทูตจีนในอเมริกากันค่ะ ทวีตดังกล่าวชื่นชมนโยบายของจีน เรื่องชนกลุ่มน้อยชาวอุยกูร์ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ในทวีต สถานทูตบรรยายสิ่งที่จีนเรียกว่าโครงการให้การศึกษา ว่าเป็นกระบวนการกำจัดลัทธิหัวรุนแรง โครงการเหล่านี้ถูกพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามชาวอุยกูร์ ไม่ให้ปฏิบัติตามความเชื่อของพวกเขา ขับไล่พวกเขาออกจากบ้าน และจับเข้าค่ายให้การศึกษา และถึงกับทำหมันหญิงชาวอุยกูร์ด้วย สถานทูตกล่าวต่อว่า นโยบายนี้เป็นการทำให้หญิงชาวอุยกูร์ในซินเจียงมีความคิดและเป็นอิสระมากขึ้น โดยเสริมว่าการที่ทางการจีนสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ และอนามัยการเจริญพันธุ์นั้น จะทำให้พวกเธอเป็นมากกว่าเครื่องจักรผลิตทารก โพสต์นี้กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองอย่างรุนแรงจากชาวเน็ตจีน ชาวเน็ตคนหนึ่งเขียนว่า โพสต์ดังกล่าวเป็นการยอมรับว่าจีนทำหมันหญิงชาวอุยกูร์ เพื่อประชดประชัน เขาเขียนล้อเลียนสถานทูตว่า พวกเราถูกขัง ชายชาวอุยกูร์หายตัวไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเธอก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำอาหารมื้อเย็นอีกต่อไป ชาวเน็ตอีกคนโพสต์ว่า นี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่ใช่การสนับสนุนสิทธิสตรี พวกคุณเหยียดหยามแบบนี้ได้ยังไง